สวัสดีค่ะ ก็มาสวัสดีกันตอนเช้าอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีตัวเลขแนวทางดีๆ มานำเสนอเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ถุงเงินพารวยเดินทางเมื่อวันที่ 25 เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่เคยได้มาสถานีกลางบางซื่อเนาะค่ะ เป็นกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะค่ะ เป็นการเดินทางทางรถไฟฟ้าทางไกลเนาะค่ะ ก็ถุงเงินพารวยก็ได้มาทำบุญเนาะค่ะ แล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับก็เลยอยากมาถ่ายบรรยากาศของสถานีกลางบางซื่อเนาะค่ะ เดินทางเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็เดินทางมาจากสมุทรปราการเนาะค่ะ ก็นั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงสถานีอโศก แล้วก็นั่งจากสถานีอโศกไปลงใต้ดินเนาะค่ะ ซื้อตั๋วอยู่สุขุมวิทเนาะค่ะ แล้วก็ไปลงที่บางซื่อเนาะค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสถานีกลางบางซื่อเนาะค่ะ นี่คือทางเดินที่จะไปสถานีรถไฟทางไกลเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เดินทางไปที่ ยังเดินไปข้างหน้าเนาะค่ะ ก็จะเจอ ตอนนี้ก็จะมีผู้คนกลับบ้านก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่เคยมาสถานีกลางบางซื่อเนาะค่ะ รถไฟทางไกลเนาะค่ะ รถไฟทางไกล ก็สิให้มาชมบรรยากาศเนาะค่ะ ให้มาชมบรรยากาศสถานีกลางบางซื่อเนาะค่ะ เป็นการเดินทางกลับจังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดละลานตาก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ นี่ค่ะ สถานีกลางบางซื่อเนาะค่ะ เป็นทางที่ย่างไปขึ้นรถไฟ บอกได้เลยว่าอลังการมากเนาะค่ะ อลังการมาก ถ้าผู้ใดเคยมาเห็นสถานีรถไฟสมัยก่อนที่หัวลำโพง ที่หัวลำโพงเนาะค่ะ จะรู้เลยว่าเปลี่ยนไปมากเนาะค่ะ เปลี่ยนไปแบบย่างเข้าไปนี่เป็นแอร์เบิดเลยเด้อค่ะ ติดแอร์หมดเลยค่ะ สะดวกสบายมากเนาะค่ะเนาะ เสียงรถไฟนี่จะบ่มีเสียงดังเลยเนาะค่ะ จะบ่มีการเสียงดัง จะเงียบสบายแบบ คือมันความสะดวกสบายมันเกิดขึ้นคักอีหลีเนาะค่ะ สะดวกสบายคักอีหลี บอกได้เลยเนาะค่ะ นี่ก็จะให้มาเห็นบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่จะไปบอกตัวเลข อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะค่ะ มันก็จะมัวๆ นิดนึงเนาะค่ะเนาะ จะให้มาเห็นบรรยากาศ สถานีกลางบางซื่อเนาะค่ะ เนี่ย ทางเข้าไปสถานีเนาะค่ะ ทางไปสถานีรถไฟ รพท. คือรถไฟทางไกลเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยแบบ โอ้ ไปรถไฟมันเป็นแบบนี้บ่ อิหยังประมาณเนี่ยค่ะ ก็เบิ่งในคลิปนี้ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ก็มีตัวเลขแนวทางดีๆ มาฝากเนาะค่ะ เป็นเลขชุดลับเด้อค่ะเด้อ เป็นเลขชุดลับเนาะค่ะ เป็นเลขชุดลับ งวดที่ 15เนาะค่ะ เป็นงวดที่ 15 เป็นงวดที่ 15เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ให้มาเห็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ให้มาเห็นบรรยากาศ ฝั่งขวามือจะเป็นรถไฟสายสีแดงเนาะค่ะ ฝั่งขวามือจะเป็นรถไฟสายสีแดง สายสีแดงก็จะเข้าไปด้านขวามือเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นทางเดินไปรถไฟ รพท. เนาะค่ะ เป็นรถไฟทางไกล ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ ที่เขาเดินออกมานี่ก็จะเป็นของมาจากรถไฟสายสีแดงเนาะค่ะ ของรังสิต ของรังสิตเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อตั๋วเนาะค่ะ ซื้อตั๋วมีสองที่เด้อค่ะ ถ้าใครมาจากรถไฟฟ้า MRT ก็มาซื้อตั๋วด้านนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมาแบบรถประจำทาง รถเมล์ รถแท็กซี่ ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ จะเป็นโซนด้านหน้า เนี่ยค่ะ ก็จะพาเดินดูนะคะ เดินดูเดินชม ก็จะลายตาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ลายตานิดนึงเนาะค่ะเนาะ อยากให้มาเบิ่งบรรยากาศค่ะ ก่อนจะเอาตัวเลขมานำเสนอเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ รถไฟทางไกลนะคะ ก็คือรถไฟสายกรุงเทพอุบล กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เขาเรียกว่ากรุงเทพอภิวัฒน์ กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลนะคะ แล้วก็กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ กรุงเทพหนองคาย อย่างงี้เนาะค่ะเนาะ คือโซนของอีสานเนาะค่ะ โซนอีสานจะมี อีสานเหนือจะเป็นโซนเดียวกันเด้อค่ะเด้อ แต่ทางใต้ก็จะอีกโซนหนึ่งนะคะ ของทางใต้ก็จะอีกโซนหนึ่ง เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยคือติดแอร์หมดเลยนะคะ ติดแอร์หมดเลย คือเย็นมากนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสะดวกสบายมากนะคะ ที่เห็นด้านขวามือก็คือห้ามเข้านะคะ ตรงนี้จะเป็นของรถไฟสายสีแดงนะคะ สำหรับผู้โดยสารที่จะเข้าไปใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงเข้าออกคือตรงนั้นนะคะ ก็จะละลานตาหน่อยนะคะ ก็จะเวียนหัวหน่อยเนาะ เดี๋ยวถุงเงินพารวยนะคะ เดี๋ยวถุงเงินพารวยก็จะมาบอกตัวเลขนะคะ ใครสะดวกจดจดนะคะ ใครที่บอกว่าโอ๊ยไม่อยากดูคลิปนี้เลย ทำไมยาวจังนะคะ ใครสะดวกจดจดนะคะ ใครสะดวกจดจดนะ เป็นเลขชุดลับนะคะ งวดที่ผ่านมางวด 14 เขาตัดออกมาแค่สี่คู่ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าคือไม่เข้านะคะ แต่ถ้าเขาให้ชุดเต็มมาคือเข้า แต่ช่องถุงเงินพารวยเอามาลงไม่เข้านะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 15 นะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูก่อนนะคะ ใครสะดวกจดจดนะคะ ใครสะดวกจดจดนะคะ ใครสะดวกแคป เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้แคปนะคะ ใครสะดวกจดได้เลยค่ะมี58 59 68 69 57 67นะคะนี่คือเลขชุดลับนะคะทันไหมคะถ้าใครทันถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งนะคะเดี๋ยวบอกอีกครั้งเดี๋ยวให้แคปนี่คือบรรยากาศที่เข้ามาแล้วนะคะนี่คือบรรยากาศที่เข้ามาแล้วนะคะบรรยากาศที่ห้องผู้โดยสารที่เราจะรอนะคะที่เราจะรอเพื่อจะขึ้นไปข้างบนนะคะข้างบนชั้น2คือรถไฟอยู่ข้างบนนะคะรถไฟทางไกลอยู่ข้างบนผู้โดยสารจะนั่งรออยู่ข้างล่าง ผู้โดยสารก็นั่งรออยู่ข้างล่างเมื่อถึงเวลารถจะออกอีก15นาทีเนี่ยค่ะเขาก็จะให้เรามายืนต่อแถวตรงนี้นะคะเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจคือดีมากนะคะบอกได้เลยว่าความสะดวกสบายเกิดขึ้น ดีมากนะคะบอกได้เลยเขาก็จะให้เรามาต่อแถวนะคะเราจะไม่ได้แย่งกันขึ้นรถไฟเหมือนสมัยก่อนถ้าใครเกิดทันในยุคนั้นนะคะจะเห็นว่าเราแย่งกันขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีการแย่งกันนะคะทุกคนจะต้องต่อแถวขึ้นรถไฟข้างบน รถไฟทางไกลจะอยู่ข้างบนนะคะอยู่ชั้น2เราอยู่กันชั้นล่างนะคะก็จะเนี่ยค่ะก็จะให้เห็นผู้คนเดินทางนะคะ เดินทางก็ถ่ายคลิปบรรยากาศมาให้ดูนะคะเดี๋ยวถ้าใครไม่ดูก็เดี๋ยวมีแคปหน้าจอให้เนี่ยค่ะห้องจำหน่ายตั๋ว รถไฟทางไกลก็จะเดินตรงไปอีกนะคะตรงนี้คือด้านหน้า เป็นด้านหน้านะคะแต่ของถุงเงินพารวยมาด้านหลังนะคะเพราะว่าถุงเงินพารวยเดินทางด้วยรถโดยสาร สายสีเขียวแล้วก็มาต่อที่สายสีน้ำเงินนะคะเขาเรียกว่า BTS นะคะแล้วก็มาต่อที่ MRT นะคะก็คือจะหลายต่อหน่อยเนี่ยค่ะพาชมบรรยากาศนะคะเดี๋ยวมีตัวเลขขึ้นให้นะคะ ก็ขอพูดไปก่อนนะคะอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะคะอย่างใครไม่เคยเห็นอยากให้เห็นนะใครไม่อยากให้พลาดคลิปนี้ค่ะอยากให้เห็นว่า คือใหญ่มากอลังการมากกิ้งเหมือนที่สนามบินอะเหมือนสนามบินได้เลยนะคะแต่ก่อนรถไฟเรานี่ไม่เหมือนนะตัวนี้เป็นของสายใต้นะคะเป็นของสายใต้ จะพาเดินไปดูนะคะจะพาเดินไปดูที่เขาจำหน่ายตั๋วคือทางขาเข้านะคะ ขาเข้าใครมารถเมล์รถแท็กซี่นะคะรถโดยสารก็จะไปด้านนั้นนะคะ นี่ค่ะตัวเลขขึ้นให้แล้วนะคะใครสะดวกแคปได้เลยนะคะเป็นเลขชุดลับนะคะเป็นเลขชุดลับใครสะดวกแคปได้เลย ถุงเงินพารวยก็ขออนุญาตพูดและอธิบายให้ฟังนะคะขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมและติดตามในช่องถุงเงินพารวยนะคะ จริงๆช่องนี้คือช่องอาจารย์แอลแต่อาจารย์แอลเปลี่ยนเป็นช่องถุงเงินพารวยนะคะไม่อยากให้มีดราม่าว่าเป็นอาจารย์จบอะไรมานะคะไม่ได้จบนะคะจบแค่ป.6 นะคะ จบแค่ป.6 แต่อาจารย์เป็นอาจารย์สายหมอดูนะคะ สายหมอดูดูดวงนะคะ เป็นหมอดูที่ดูดวงศาสตร์ตัวเลขและศาสตร์บัตรประชาชนนะคะ ใครที่สนใจอยากทักมาเปิดดวงก็ทักได้ นี่ค่ะ ตรงนี้คือบรรยากาศการซื้อตั๋ว ตัวนี้นะคะคือทางเข้าเลยนะคะ ตัวนี้คือทางเข้าประตูหนึ่งตัวนี้เขาเรียกประตูหนึ่งนะคะ ทางเข้าประตูหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครมาประตูหนึ่งก็จะมาอยู่ด้านนี้ แต่ถ้าเป็น MRT หรืออะไรเนี่ยค่ะ ถ้ามาด้านรถไฟฟ้า MRT คือสายสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมาด้านประตู 11 นี่ค่ะ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศนะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศ คืออยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศบ้านเรา ถ้าใครที่เป็นอยู่ในยุคนู้นนะคะ ที่เรานั่งรถไฟที่หัวลำโพงกันลำบากมากนะคะ แย่งกันขึ้นรถไฟ แย่งกันซื้อตั๋วนะคะ นั่งรอรถไฟกันร้อนนะคะ แต่บอกได้เลยว่าที่นี่เย็นมากนะคะ เย็น แล้วก็มีศูนย์อาหารแต่ไม่ได้ไปถ่ายศูนย์อาหารให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่องถุงเงินพารวย ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องถุงเงินพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาในช่องนี้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการที่ถ่ายคลิปการเที่ยวนะคะ ให้ดูนะคะ ให้รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆ ใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี ร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ขอให้สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสมหวังสมหวังขอบคุณขอบคุณค่ะ